จับทิศทางราคาทองคำกันใน Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Bullion and Futures โทร 02 287 1155
พูดคุยกันนะคะกับคุณธิพานววัฒนทรัพย์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีครับคุณนิพาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโสภา คุณวิชยุทธค่ะ
ราคาขายปลีกทองคำในบ้านเราขยับขึ้นมาอีก50 ตอนนี้ 20,000 บาทถ้วนๆแล้วนะครับทิศทางหลังจากนี้ประเมินยังไงครับ
ค่ะ ก็ยังราคาทองคำนะคะ จากที่เมื่อคืนนี้พยายามขึ้นไป test ที่ระดับ 1,390 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ แล้วก็ไม่ผ่านนะคะคุณวิชยุทธมีการปรับย่อลงมา
ครับ
แล้วก็ต่ำสุดของเมื่อคืนนี้จะเห็นอยู่ที่ระดับประมาณ 1,375 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์กรอบของวันนี้ก็ยังคงอยู่ที่ระดับเดิมไม่ต่างจากเมื่อวานมากนักนะคะ ก็ดูที่ระดับ 1,370 เหรียญจนถึง 1,390 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็กลยุทธ์ในการลงทุนก็ยังจะแนะนำนักลงทุนว่าถ้าใกล้ระดับที่ 1,390 เหรียญก็ยังแนะนำให้ทยอยขายออกนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นจนถึง 1,392 จนถึง 1,396 แถวๆนั้นก็ยังแนะนำให้ทยอยขายออกมาก่อนทั้งพอร์ตนะคะ หรือว่า
ค่ะ
ก็สัก 70 จนถึง 80% ของพอร์ต แล้วก็รอย่อลงมาข้างล่างอีกครั้งหนึ่งแถวๆประมาณ 1,350 เหรียญนะคะ แล้วก็ค่อยทยอยสะสมเพิ่มอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าเช้าวันนี้เองก็มีเรื่องจุดสังเกตอีกนิดนึงก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนะคะ
ค่ะ
ที่จะเห็นได้ว่ามีการแข็งค่าขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจากช่วงเช้าที่อยู่ประมาณสัก 30 บาท 30 สตางค์ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก 30 บาท 40 สตางค์ได้ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตามองด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอย่างวันนี้เองก็จะมีการประมูลพันธบัตรของประเทศสเปนใช่ไหมคะ
สเปนครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าออกมาดูดีก็น่าจะทำให้เงินยูโรมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นก็หมายถึงว่าค่าเงินบาทของเราก็น่าจะมีการอ่อนขึ้นตามลงไปด้วยค่ะ
ค่ะ อย่างเมื่อวานนี้ที่ใกล้ๆ 1,390 เนี่ยนักลงทุนบางส่วน ถ้าเป็นลูกค้าของ YLG คงจะทยอยขายออกมาบ้างแล้ว ถ้าขายออกมาแล้วยังไม่ต้องรีบรับกลับนะคะ
ค่ะส่วนมากจะทยอยค่ะ
ให้ถึงเงินสดไว้ก่อน
ค่ะก็ยังไม่ต้องรีบค่ะ ก็ยังแนะนำว่าก็ให้ปิด position แล้วถ้าเกิดวันนี้นักลงทุนอยากจะมีการเปิดเพิ่มก็ถ้าเป็นนักลงทุนของ Gold Future ก็แนะนำให้ทยอยเปิด short position ออกมาบ้างก็คืออาศัยจังหวะในการอ่อนตัวของค่าเงินบาทขึ้นมาช่วยในการทำกำไรในการ
ค่ะ
short position แล้วก็หลังจากที่มีการย่ออีกครั้งหนึ่งซึ่งน่าจะทยอยเก็บอีกครั้งหนึ่งแถวๆประมาณสัก 1,365 1,355 แล้วก็ไล่ลงมาค่ะ
ครับผม ครับผมเผื่อเลยเพื่อขาดนะครับถ้าเกิดมีการทะลุ 1,390 ขึ้นไปต้องกลับเทรนมา cut loss ที่เคย short แล้วมา follow buy ไหมครับ
ก็ต้องค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเลย แต่ว่าถ้าปรับเทรนด์ขึ้นไปอยากจะให้ดูที่ระดับที่มองว่าเป็นขาขึ้นแล้วคือต้องสามารถยืนเหนือระดับ
ครับ
1,400 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้
อืม
เพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าจริงๆแล้วนะคะคุณวิชยุทธแนวต้านด้านบนของราคาทองคำจะอยู่ที่ระดับประมาณ 1,396 เหรียญแต่เชื่อว่าน่าจะไปได้ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าดูแล้วว่าแรงขายน่าจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเท่าที่เราสังเกตดูพอใกล้ๆระดับ
อืม
1,390 เหรียญก็มีแรงขายออกมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เลยไม่สามารถทำให้ราคาทองสามารถทะลุผ่านระดับ
ครับ
1,390 เหรียญได้แต่ว่าถ้าสามารถเห็นถึงระดับ
อืม
1,396 เหรียญได้
ครับ
ตรงจุดนี้ก็แนะนำให้ขายออกทั้งหมดค่ะ
ค่ะยังไงก็ตามช่วงนี้จับตาดูค่าเงินบาทอยู่ดีนะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าอย่างวันนี้การที่ราคาทอง 96.5 มีการปรับขึ้น 50 บาทปัจจัยหลักก็เป็นของเรื่องของค่าเงินบาทค่ะ
ค่ะ
อืมครับผมได้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณนิพาครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแรง ขายนะคะที่ระดับ 1,390 ยังคงมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะที่ระดับประมาณนี้ค่ะ YLG บอกว่าถ้ามีอยู่นะให้ทยอยทำกำไรออกมาด้วยเหมือนกันและถ้ายังไม่ผ่าน 1,396 ถึงระดับนั้นที่มีอยู่เท่าไหร่ขายออกทั้งหมดก่อนนะคะจนกว่าจะเห็นทะลุ 1,400 ค่ะถึงจะยืนยันได้อย่างมั่นใจแล้วแหละว่าน่าจะกลับมาเป็นขาขึ้นอีกรอบหนึ่ง
สถานการณ์ค่าเงินบาทที่บอกให้จับตาเมื่อเช้านี้นะครับลงไปทำจุดแข็งค่าที่สุดในรอบสัปดาห์ครั้งหนึ่งครับที่30บาท25สตางค์แต่ว่าวินาทีนี้เลยมีการอ่อนตัวลงมาครับล่าสุด30บาท42สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐใกล้เคียงกับจุดที่อ่อนค่าที่สุดนะครับที่30บาท43สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวในส่วนของฝากฝั่งทองคำนะคะเดี๋ยวอีก